ไม่จบเพจดังปล่อยคลิปเสียงเบียร์เดอะวอยซ์คุยสาวคนสนิทรับจูบแฟนเพื่อนยันไม่มีอะไรเกินเลย หลังจากที่เป็นประเด็นดราม่าข้ามปีจนทำเอาชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอน เปิดต่อมเผือกกันข้ามวันข้ามคืนสำหรับกรณีที่เพจดัง ออกมาแฉเบียร์เดอะวอยซ์แอบแซบแฟนเพื่อน ซึ่งต่างฝ่ายต่างออกมาชี้แจงฟาดกันเดือด จนชาวเน็ตเลือกทีมกันแทบไม่ทัน แต่ก็ยังคงงงว่าสรุปแล้วความจริงเป็นอย่างไรกันแน่ และดูเหมือนว่ากระแสจะตีกลับไปที่คู่กรณีและเพจดัง ที่เปิดประเด็นแรงจนเกินความเป็นจริง จากนั้นเว้นให้ชาวเน็ตได้พักหายใจหายคอกันได้ไม่เท่าไหร่ พอเข้าปีใหม่ปุ๊บ เริ่มเลย เพจดังตัวต้นเรื่องเจ้าเก่าเจ้าเดิม ออกโรงโพสต์คลิปเสียงสนทนา ระหว่างเบียร์เดอะวอยซ์และสาวคนสนิท ซึ่งในสายยังมีหนุ่มปอ หนุ่มคนที่เป็นข่าวอยู่ด้วย โดยเบียร์ยอมรับ คนที่จุดจุดจุดก็คือตนเอง ยันไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่าจูบ
เบียร์บอกพี่แอนว่า พี่แอนเออเบียร์ไม่ได้มาตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยแต่แรก เลยนะ แล้ว
อืม
ณตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ หนูอ่ะ หนูเห็นพี่เขาทะเลาะกันน่ะ เออเยี่ยหนูก็รู้สึกแย่ หนูก็เรียกพี่แอน หนูเรียกพี่แอนมามาคุยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออว่าว่าหนูอะรู้สึก หนูก็รู้สึกแย่เหมือนกันก็คือมันเกิดไปแล้ว หนูกลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้
มีมากกว่าจูบไหม
อืม ไม่มีไม่มี
อืม
เออ ไม่มี เราไม่เคยแอบทำอะไรอย่างนั้นเลย แล้วก็ ทุกครั้งถ้าเกิดจะค้างหรืออะไร หนูนอนข้างนอกตลอด